ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม ขอขอบคุณ หยินปังปังพลัส สมุนไพรสำหรับผู้ชาย อึด แข็ง ทนนาน พร้อมรบในสมรภูมิรัก
สวัสดีครับ ฝากไว้ตั้งแต่ สี่สิบแปด ปีแล้ว แหมพยายามที่จะเลื่อนออกไม่ยอมออกครับจากเกณฑ์ชะตาของคุณครับ คนวันพุธ สี่สิบแปด ปีครับ ย่างเข้าสู่ สี่สิบเก้า ปีครับ ขอแสดงความดีใจกับท่านด้วยเพราะดาวดวงนี้รักท่านจริงๆเลยนะครับ สวยสดงดงามครับ เป็นคนที่ชอบการแต่งตัวแล้วนะครับในปีนี้นะครับ เพราะว่าพยายามหาของคอลเลคชันดีๆแต่แต่งตัวยังไงก็ไม่ขึ้นเพราะดาวดวงนี้แต่งตัวไม่ค่อยเป็นครับ ต้องให้คนอื่นแนะนำนี่คือ character ของตัวท่าน มีการพูดการจาสวยงามครับ เริ่มรับประทานอาหารที่เป็น อาหารทะเลมีน้ำน้ำแล้วนะครับ การพูดการจาเพื่อนฝูงเยอะแยะมากมาย ระวังให้ดีนะครับ เพราะดวงของท่านเสียเพราะพรรคพวกเพื่อนฝูง เป็นครอบครัวใหญ่ก็จริงญาติพี่น้องเอาเรื่องเอาราวมาให้ท่านอยู่ตลอดตลอดเลยนะครับ เสมอเสมอครับขออภัยครับเพราะฉะนั้นตำแหน่งของดาวศุกร์สวยงามครับ การเงินการงานความรักครับ อยู่ในเกณฑ์ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะฉะนั้นดีทั้งปีครับ แต่สิ่งที่สำคัญครับ ระมัดระวังเวลาท่านไปต่างถิ่นแล้ว อย่าไปลบหลู่ดูหมิ่น สถานที่ต่างๆที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะจะทำให้ท่านมีปัญหาตั้งแต่เอวลงไปครับ นำกล้วยเห็นไหมฮะ กล้วยหมั่นไหว้เจ้าที่เจ้าทางบ่อยๆนะครับ แล้วจุดธูปกลางแจ้งห้าดอกให้นับถือเจ้าที่เจ้าทางด้วยอย่าลบหลู่ดูหมิ่นสิ่งที่ลี้ลับและมองไม่เห็นดังกล่าวนะครับ แก้ดวงเสริมดวงดังต่อไปนี้ครับ ตามวัดวารามครับ ศาสนสถานต่างๆที่ เป็นโบสถ์เป็นวิหารครับ ดาวศุกร์หมายถึงความสวยงามครับ เอาน้ำยาเป็นบัตโซครับ ไปขัดพระที่เป็นทองเหลืองเห็นไหมครับ เช็ดน้ำยาล้างทำความสะอาดโบสถ์วิหารต่างๆ อุปกรณ์ต่างๆที่เป็นเครื่องใช้ ไม้สอยต่างๆเกี่ยวกับการทำความสะอาดวัดวาอารามครับ หรือเข้าไปบำเพ็ญประโยชน์เก็บกระดงกระดาษกวาดลานวัด อาทิตย์ละครั้งก็ยังดีเป็นการส่งเสริมดวง แล้วนำอาหารไปให้หมากับแมวปล่อยปลาด้วยนะครับ สิ่งที่สำคัญให้อาหารหมาแมว เด็ดเลยครับ ท่านจะไม่อดไม่อยากมีกินมีใช้ทั้งปีเลยครับ ในการแก้ดวงนะครับ สิ่งที่สำคัญสำหรับการปรับแก้ฮวงจุ้ยดาวศุกร์ครับ เสมอๆเลยครับ บทวิเคราะห์ที่ผมบอกเลยนะครับ ด้านนอกวางน้ำล้น ด้านในวางระฆังทองเหลืองครับ ทิศใต้ จัด วางที่พักผ่อนของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นที่นอนเป็นอะไรต่างๆ อย่าของไปกองฮะ เหนือกับใต้สำคัญในปีนี้นะครับ เฮงทั้งปีครับ แล้วช่วงหน้าครับ ห้าสิบ ปีครับ เกิดอะไรขึ้น การเงินการงานความรัก ช่วงหน้าดาวศุกร์อยู่ไหม ช่วงหน้าดาวศุกร์กับผมเลยนะครับ ดาวศุกร์ครับ
ฮวงจุ้ยพิชัยสงคราม
มะเขือเผา นกเขาหลับ ลังเร็ว ไร้ลีลา เฉื่อยชาทางเพศ กระชับพื้นที่แต่ไม่สำเร็จ ปฏิเสธการรบ สยบคู่ต่อสู้ไม่ได้ ยินปังปังพลัส ปรับรักให้พร้อมรบ สมุนไพรบำรุงร่างกายที่เข้าใจคุณผู้ชายอย่างตรงจุด ยินปังปังพลัส สูตรต้นตำรับจากจีนแผ่นดินใหญ่ บวกกับสมุนไพรอันทรงคุณค่า ด้วยส่วนผสมที่ลงตัว ผลิตโดยเจ้าของสูตรที่ส่งออกมากที่สุดในกลุ่มผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชาย เข้มข้นอัดความฟิตมาเต็มพิกัดทุกเม็ด ยินปังปังพลัสจัดให้ เพียงเม็ดแรกคุณก็ประทับใจ บอกกับใครไม่ได้ คุณต้องลองด้วยตนเอง ตงกัดอาลี หรือปลาไหลเผือก ของขวัญจากพระเจ้าที่เหล่าท่านชายไม่ทราบมาก่อน สารสกัดจากรากปลาไหลเผือกทำให้เกิดการผึกตัวทางเพศ โดยช่วยให้อวัยวะเพศแข็งตัวดีขึ้น ทำให้มีความคงทนในการมีเพศสัมพันธ์ได้นานขึ้น เจ้าโลกและอัณฑะจะมีการเพิ่มขนาดที่ใหญ่ขึ้น ตั้งถังเช่า บำรุงไต เสริมภูมิคุ้มกัน และพลังชีวิต แก้อาการหย่อนสมรรถภาพทางเพศ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยชะลอความแก่และความเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย โสมจีน บำรุงกำลัง เสริมสมรรถภาพทางเพศ บำรุงระบบไหลเวียนของโลหิตให้ดีขึ้น และช่วยเพิ่มปริมาณอสุจิ ลดการเสี่ยงโรคเบาหวาน ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็ง หญ้าเขาแพะ บำรุงไตระบบขับถ่าย เสริมสมรรถภาพทางเพศ อบเชยจีน แก้อาการอวัยวะเพศไม่แข็งตัว อาการหลั่งเร็ว บำรุงหัวใจ แก้อาการปวดปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืน กวาวเครือแดง บำรุงสมอง บำรุงร่างกาย แก้อาการอ่อนเพลีย รักษาอาการผมร่วงให้ดำเงางามเหมือนเดิม เสริมสมรรถภาพทางเพศ ปาเก๊ก บำรุงเลือด เสริมการทำงานของไต และเสริมกำลังของเส้นเอ็นให้แข็งแรงขึ้น เพิ่มความฟิตให้ปึงปังของท่านชาย กระตุ้นเลือดให้หมุนเวียนได้ดีขึ้น เหมือนได้กลับมาเป็นหนุ่มอีกครั้ง ยินปังปังพลัส เป็นสมุนไพรสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย ปลอดภัย ไร้สารตกค้าง เรียกความฟิตพิชิตมังกรหลับปลุกให้คืนชีพ ฟิตปังเหมือนมังกรสู้ฟัด พร้อมรบในสมรภูมิรักอย่างเต็มพลัง อึด แข็ง ทนนาน ทานหยินปังปังพลัส หนึ่งกระปุกบรรจุ สามสิบ แคปซูล ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาท สนใจสั่งซื้อโทร